เกิดปู่นาคแล้วนะครับ
สัญญาณดีบ่ครับสัญญาณชัดเจนบ่ครับสัญญาณ
ขอบคุณ FC นะครับที่ให้การติดตามและรับชมนะครับ
ตอนนี้เอสก็มาถึงบ้านปู่นาคแล้วนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มามามาหานางเด็กก่อน โอ้ไทยบรรยากาศพุ่น
บรรยากาศโอ้ลมลื่นดีขนาดครับ
ไทยบรรยากาศไป
โอ้ฝนตก
นะครับบรรยากาศภายในบริเวณบ้านนะครับ
พอดีแล้วบ่ฮ้อนเนาะมันเย็นดี
ครับหมองน้ำอยู่ด้านในนะครับ
ครับ
จ้า
ถือว่าร่มรื่นนะครับ
ครับ การสมรบ้านของปูนาคบ้านเกิดแล้วก็นะครับ
ว่าย่านลูกหลงถามหาน้ำหาเว้ยมันไปจะได้ไปจะได้บ่มันหลงทาง หากันอยู่
อืม
วันจึงบ่ไปนครพนมสิล่ะ บ่ไปนครพนมสิวะ เอ้งลูกสังทำจังอ่ะ
เลยคักปัญญา
สังทำจังอ่ะ สังทำจังสังทำจัง โยกไปซื้ออะไรมาไปถ่ายเด้อ ซื้อธูปซื้อเทียนแหละเช้ามีห้องมีแห้งกันแล้วพุละ ก็จะออกไปวัด เดี๋ยวให้มาร่วมกันเลยจะบอกหนึ่งให้ฟัง มาร่วมกันแล้วก็จะบอกหนึ่งฟัง
ดอกไม้ดอกพุดเขากับมีที่ตัว
มึงใส่มึงเคยมึงไหลเอาเงินกูมือเช้า
ให้การอะไร
ว่ามันลอยไห้มันลอยเอาอะ ลอยเอา บ่ลอยก็บ่ได้ แต่ละแบ่งลอย
วันจะมาได้วันแม่จะไปซื้อทุ่งไปปูให้ลูกนะ
ท่านนะครับที่ให้การติดตาม
ซื้อถูกหอมแล้วถูกหอมเทียนหอมไม่ขีดไม่ขีดแม่ก็น้ำจังละลายอันเนี้ย
จ้ะ
เคียงว่า
ยังไปหันเดี๋ยวพักจักหน่อยแล้วกินข้าวกินน้ำเอาบ้านให้
เข้าบ้าน
บัง
เอาบ้านให้ปูนาคคนบ่มีบ้าน ปูนาคไปเรื่อยๆตามสายถ้ำ มื้อนี้มอบหน้าที่ให้เจ๊ตู่พารวย รับหน้าที่รับโทรศัพท์แทนปู
จ้าเบอร์ปู่นาคค่ะ
เมื่อเลยมือเธอ
ว่า หาซื้อกันได้บ่ต้องเมื่อยน้ำกันเลย
ปล่อยเดี๋ยว ปล่อยเดี๋ยว โอ้ ปล่อยทีมงานเราไปก่อนเลย
วันหน้าเนี่ย วันหน้าเนี่ยสิเอาสละ
จ้าสาธุสาธุ
ทีมงานเอาเบิดไป
มาเบิดทุกช่องแล้วบ่ยังลูกเอาตั้งซะก่อนลูกเอาตั้ง
จ้า จ้าสาธุสาธุค่ะ
อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะ
บางหนึ่งกันว่านิท่านจนข้อแหบแล้ว
เอานิทานว่าน้ำรถว่างั้น
<coughs> น้ำส่องเกตูพะด้วย
รอแป๊บหนึ่ง
ว่านิท่านจนข้อแหบ
นี่อันเว้าไปเว้ามาลืม
อืม
FC ว่าฮอดวัดกุดแห่ว่าติ
ว่าในมิแต่น้ำเย็นได้นี่ค่ะ
<laughs> น้ำ
ขอบคุณครับ คุณแสงอรุณครับ สาธุสาธุครับ
ตั้งแล้วเด้อปูตั้งแล้วเด้อ
มันนั่งพี่อ้วนนะมะ
หมดทุกช่องแล้วเนาะ วันนี้จะคุยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ยังอีกอยู่พุ่น
ยังลูกไส้
เอาเกือบลูกไป
ยังลูกไส้ บรรยากาศบ้านนอกบ่ใส่แมสก็ได้อยู่แถวนี้บ่มีโควิด อยู่แถวนี้บ่มีโควิดแต่ว่า แอดกับพากันใส่ไว้แอดอ่ะ แต่สำหรับปูแล้วขออากาศบริสุทธิ์ก่อน <laughs> พอมื้อเช้านี่ก็ว่าโธ่ทนคักแน่อยู่เด้ ถูกควันเขาดังทำพิธีแล้ว หายใจฝืดตืดแต่ก็มาบ้านก็ได้ไปกินยาแล้วก็นอนพักผ่อน อยู่ข้าวหนึ่งก็ถือว่ามีแห้งแล้วก็ออกมาเลย
ทำการนี้กัน
แต่ไม่ได้กินมีแต่ปลาเบิดเนี่ยบ้านซุมื้อแตกแยกกันสามัคคีออกมาทีแบนเบิด แตกแยกสามัคคีกันออกมาเบิด
โอ้ยอย่าเฝ้าให้มาเห็นบ้านปู
แสบตา
อืม
ป่านนี้ยังบ่ทันได้แล้วอยู่โอ้ย มันสิทันบ้านทันเมี่ยงเขาอยู่บ่แนวนี้
โอ้ยแก้มไหมเนี่ยเธออย่าได้ลูกรุดมือเด้อ
ขอบคุณค่ะเลย
แก้มเป็นแต่ดีคักเนาะมาขอยิกจักบาทได้เป็นหยัง